อิทธิพลร้อนแรงจากดาวพระอาทิตย์ส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีในเรื่องของความเป็นผู้นำอำนาจเกียรติยศ ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวที่มีพลังงานมากที่สุดเป็นดาวธาตุไฟ ในทางโหราศาสตร์จะถือว่าดาวพระอาทิตย์จะมีพลังงานของบุคคลที่เป็นเพศชายและส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดเป็นดาวที่มีผลในแง่มุมของการกระทำดังนั้นดาวพระอาทิตย์จึงถือเป็นดาวที่บ่งบอกถึงลักษณะภายนอกแล้วก็บ่งบอกถึงความทะเยอทะยานในตัวของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณากันนะคะว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่านนะคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในวันที่ 14 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 14 เมษายน ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีกุมออกจากเรือนอริของดวงชะตาโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดชาวกันนะคะแล้วการที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์เจอกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวคู่สมพล ส่วนดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะเป็นคู่ศัตรูไม่ถูกกันนั่นเองในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟดาวแห่งพลังงานโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาแบบนี้นะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องในเชิงของความรักความใคร่หรือเกี่ยวข้องในเชิงของการทำงานมีการทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้ามหรือได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมากขึ้นก็ได้ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันนะคะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิมันก็เป็นช่วงที่ชาวกันอาจจะเจอกับคนที่ถูกจริตและเจอกับคนที่ไม่ถูกจริตผสมปนเปปะปนกันไปค่ะคือเจอกับคนที่ถูกใจบ้างทำงานด้วยกันดีนะคะพากันไปสู่ความก้าวหน้างานสำเร็จราบรื่นได้เร็วได้รวดได้ว่องไวหรือบางทีคุณอาจจะเจอกับทีมที่ไม่ดีก็ได้เจอกับคนที่ทำให้ล่าช้านะคะเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่เอารัดเอาเปรียบกินแรงกินเวลามันเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเอาแน่เอานอนยังไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ในเรือนปัตตนิซึ่งดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะตรงนี้ชาวกันจะมีข้อดีนะคะสิ่งที่ถือว่าเด่นของคุณเลยคือเรื่องเงินเงินทองทองเวลาที่ชาวลัคนาราศีกันเดือดร้อนในเรื่องของการหมุนเงินการจัดการเงินคุณจะหาทางออกทางแก้ได้ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามคนรักหรือคู่รักรวมไปถึงเงินเก่าๆในอดีตเงินค้างคาเงินที่คุณเคยเรียกร้องไป เงินค่าชดเชยค่าสินไหมเงินเคลมประกันต่างๆมันมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงนี้ดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภะด้วยนะคะแล้วโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์นั้นมีกำลังวังชาชาวลัคนาราศีกันก็จะมีความสามารถในเรื่องของการจัดการหรือว่าในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะชาวกันคะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลอย่างที่สมัยบอกไปเวลาที่คุณเดือดร้อนคุณจะไม่ได้เดือดร้อนเพียงคนเดียวตามลำพังนะมักจะมีตัวช่วยมักจะมีคนรอบข้างที่พร้อมสู้พร้อมลุยไปกับคุณหรือว่าคอยช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนปัตตนินี้ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่ไม่ถูกกันเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูนะคะแล้วก็ในทางโหราศาสตร์จะมองว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวของเงาเงาของดาวพระราหูสามารถบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ได้ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีมีคนใส่ร้ายป้ายสีมีคนใส่ความมีคนโยนความผิดมาให้มันเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกันต้องรอบคอบให้มากนะดังนั้นไม่ควรข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาอย่าข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายอย่าข้องเกี่ยวกับอบายมุขจะดีที่สุดดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตานีให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ของคุณกับเพศตรงข้ามด้วยมันอาจจะมีการกระทบกระทั่งมีปากเสียงกันหรือมีเรื่องราวที่มีความคิดเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นได้นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรอบคอบให้มากนะคะส่วนในเรื่องดีๆนะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะมีไฟ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งไฟดาวธาตุไฟพอโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดมันเหมือนไฟส่องเข้ามายังดวงชะตาเกิดของคุณมันทำให้คุณมีไฟมีพลังงานมีความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อ่ะคุณจะมีความพยายามในการเรียนรู้หรือการทำอะไรบางอย่างคุณจะมีสมาธิกับมันมากยิ่งขึ้นใจจดใจจ่อกับมันมากขึ้นและเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยได้รับพลังงานที่ดีจากคนรอบข้างด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณอยากจะทำแล้วคนรอบข้างไม่สนับสนุน support อ่ะมันเป็นจังหวะที่พอคุณอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างคนรอบข้างก็เห็นด้วยคนรอบข้างพร้อมที่จะ support และช่วยเหลืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคู่รักคนรักหรือว่าทีมของคุณก็ได้ที่พร้อมที่จะไปกับคุณนะมันเป็นประมาณนั้นมันก็เลยยิ่งแต่มีพลังยิ่งแต่มีกำลังใจในการกระทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณซึ่งก็ถือว่าเป็นดาวพระพุธนั่นเองนะคะได้โคจรวิปริตมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังคำพูดการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบไม่ว่าคุณจะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่พูดกับเด็กพูดกับลูกน้องบริวารพูดกับเพื่อนร่วมงานพูดกับคนทั่วๆไปคุณต้องระมัดระวังคำพูดให้มากกว่านี้ บางทีการพูดการสื่อสารของชาวลัคนาราศีกันอาจจะทำให้คุณนั้นสร้างศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัวมีคนไม่พึงพอใจในคำพูดของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะมันอาจจะเป็นเกณฑ์นี้ได้แล้วดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวด้วยเมื่อโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมีเกณฑ์ที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะอาจจะอ่อนเพลียเหนื่อยล้าหมดแรงหมดกำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีอารมณ์หงุดหงิดแปรปรวนอันนี้เกิดขึ้นได้แล้วในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณเนี่ยอยากจะให้คุณระมัดระวังความใจร้อนบางทีชาวกันจะตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วจนเกินไปใจรีบใจร้อนจนเกินไปเวลาทำอะไรอยากจะเสร็จให้เร็วอยากจะให้มันทันเวลาอยากจะให้มันเป็นไปตาม plan ตามแผนพอมันไม่เป็นไปตาม plan แล้วเนี่ยคุณจะหงุดหงิดง่ายมากนะชาวกันดังนั้นคุณต้องใจเย็นๆให้มากขึ้นอย่าตัดสินใจอะไรแบบหุนหันพลันแล่นอย่าวู่วามจนเกินไปไม่เช่นนั้นต้องคอยตามแก้ปัญหาอีกยาวเลยนะคะชาวกันคะที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงก็คือช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปัตตานีคุณจะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่มีเกณฑ์ได้เดินทางได้เปิดหูเปิดตาได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปนะคะหรืออาจจะไปในสถานที่ที่แปลกหูแปลกตาอาจจะเป็นสถานที่ที่มีความหรูหราหรือเป็นสถานที่ที่สวยงามได้รับการตกแต่งอย่างละเอียดพิถีพิถันหรือเป็นวิวทิวทัศน์ที่มันสวยงามจรรโลงใจบริบทแบบนี้ค่ะชาวลัคนาราศีกันจะได้พบเจอในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตานั่นเองมันมีเกณฑ์ที่จะอยู่ไม่ติดที่ได้เดินทางตลอดมันเหมือนกับที่ชีพจรลงเท้าดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปัตตนิได้เดินทางไปทั่วเลยนะระยะใกล้ระยะไกลอยู่ไม่ติดบ้านค่ะชาวกันต้องได้ออกจากบ้านอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของโชคลาภชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามนะดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศก็จริงแต่วินาศก็ให้ผลในเชิงของโชคฟลุกลาภผลลอยๆขึ้นมามันเป็นไปได้นะตัวเลขที่ได้มาจากเพศตรงข้ามหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของคุณสามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นกันในระยะนี้นะคะก็ลองดูเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ